แต่ว่าถ้าหากว่าคือทั้งเอื้อยเรามาฮอดพี่นี่สิเฮ็ดได้คือคือทั้งในบ้านนี่เพิ่นบ่เอาแล้ว
เขาบ่หับได้
เพิ่นสิจับบ่หรือว่าจังได
ห้อยแล้วแต่แล้ว
บ่
จับมาให้พ่อให้แม่เขาบ่ได้จับให้พ่อแม่เขามาเอาเขาแล้วเขาแล้วบัดนี้
เออ
เขาจับเลย บ่มีบัตรผักบัตรเศร้าได้บ่มีไผให้เศร้าได้
มาพี่คือบ่ห้ามห้องแล้วเนาะ
บ่บ่มีไผหับจักคนเลย
บ่มีไผห้ามห้องแล้วเนาะ
ถามว่าเฮือนใกล้ก็บ่ได้เว้า
โอ้
บอกมันบ่ได้เว้ามันบ่ได้ เขาบอกก็บ่ได้
โอ้ ว่าถ้าหากว่าคือทั้ง เอื้อยเรามาฮอดพี่นี่ สิเฮ็ดได้คือคือทั้งในบ้านนี่เพิ่นบ่เอาแล้ว
เขาบ่หับได้
เพิ่นสิจับบ่หรือว่าจังได
ห้อยแล้วแต่แล้ว
บ่
จับมาให้พ่อให้แม่เขาบ่ได้จับให้พ่อแม่เขามาเอาเขาแล้วเขาแล้วบัดนี้
เออ
เขาจับเลย บ่มีบัตรผักบัตรเศร้าได้บ่มีไผให้เศร้าได้
มาพี่คือบ่ห้ามห้องแล้วเนาะ
บ่บ่มีไผหับจักคนเลย
บ่มีไผห้ามห้องแล้วเนาะ
ถามว่าเฮือนใกล้ก็บ่ได้เว้า
โอ้
บอกมันบ่ได้เว้ามันบ่ได้ เขาบอกก็บ่ได้
โอ้
มันหายมันด่าเลยได้
สมมุติว่า มันขึ้นอยู่กับไอ้เทิดบ่บัดนี้
เออ
ถ้าถ้าถ้าหากว่าไอ้เทิดเราเอานี่คือเรา
มันหายมันด่าเลยได้ แล้วแต่
บ่ต้องมาอยู่
บอกมันเลยบ่ให้มาวนแถวนี่
โอ้
อยากไปอยู่ใช่ก็ไปหากบ่ให้มาอยู่นำมันนี่
แต่มันไกลจากอันน่ะบ้านอีหลีบ่แม่นบนเราอยู่เดี๋ยวนี้
เออไปอยู่แล้ว
รถรถ
ทางไปก็ยาก
รถเข้าไปได้บ่นี่
บ่ได้
ฮะมันเป็นไหนาบ่
บ่มีทางเข้า
คำห้วยคำลงบ่
บ่มีทางเข้าเขาอัดเบ่เลย
อ๋อรถรถจักรไปได้บ่
รถจักรก็ไปฮอดแต่หน้าหน้าอันนั้นล่ะหน้าอัน ภาคอันนี้นะ ตาชีน่ะก็ย่างเอา
โอ
ย่างเอาก็ไกลใด
้
แต่พี่หาชนบ้านผม
โอ้
โหชนนอกเฮือนทั้งผม
ไกล ไกลคือกันเนาะขนาดย่างกะ
ไกลย่างนั่น
แต่ว่าเป็นไปได้บ่เป็นไปได้บ่เราสิย่างไปอยู่นำผัวเราเลย
บ่มันอยู่ จักแล้ว จังหวะไม่จัก
โอ
ใช่ข้อก็บ่ได้ไปทางนั้น เห็นแต่บักเทิดย่างพะวมพะวมพอเดียวมันมาซื่น ตอนแรงทำนี่แหล้วอุ้มทองถ่านออกไป สิไปให้เทิดหาท่านว่ะ
แต่เราก็สิบ่ฮู้เนาะว่าเมียเรามานี่เนาะ
อืม มันก็บ่ฮู้ดอกบอกมันเลยได้อย่างเอาได้เถิดตายอะไรไปนี่ว่ามันออกมาแต่คุกมือใดระวังใด
แล้วจะเว้าแบบนี้เราเว้าเราเว้าในใดบัดนี้
บักเทิดนี่แน่นอนใด ฮะ
จะเว้าแบบนี้ไปแล้วทั้งไอ้เทิดเราว่าในใดบัดนี้
บอกว่ามันมันสิพัง
อ๋อ
ว่ามันระวังแต่คุกตายใดบอกเลยเด้หลายเถื่อเลย
เราจมกินฮอดอยู่บ่
อย่าใดฮะ
เราจมกินฮอดเอื้อยเราอยู่บ่เออ
อืม บ่ได้ยินจังละ
เงียบดิเงียบเนาะ
อืมสมออยู่มันก็บ่ได้สนมันเซยอยู่
ยังคนแบบนี้เงียบๆคนแบบนี้เนาะ
อืม
มาก็คือเอาไปจักเนาะ
เซย จักจังหวะ
<laughs> โอ
เบิ่งนะเถิดในครัวมันออกมาแต่ขกตายอะไรไทยบ้านที่น้ำอ้อยเขาก็บอกคอยแล้ว
้ อืม แม่นบ่
ให้เบิ่งเด้อบักเถิดมันแล้วระวังเด้อแม่เสี่ยวข่อยเอง แม่เสี่ยวข่อยเองแล้วบอก ระวังได้ครัวมันออกมานี่
จักปีแล้ว
ตายเลย
ผัวเราติดคุกนะ
ติดคุกวังแล้วนี่ดิวังปีแล้ว
บางปีแล้วโอ้ยังสามสี่ปีเนาะ
โอ้วังเดือนสาม วังเดือนสามเดือนสี่นะ
โอ้
อืม
ได้ย่าน
ติดคุก เออ
บอกไว้ก่อนไปซั่นติ
เออบอกไว้แล้วเขาบอกเลยดิ
โอ
พ่อเมียเขาไม่ได้ปะกัน
้
มันกินแล้วมันเป็นบ้าบักอันนั้นเขาเอาไปผัง
อันนี้ อันนี้คือผัวเมียบ่ได้เป็นบ่ได้ผิดกันเนาะ
เออ
เอ่อเขาเจ้าเอาไปผาก
เออเขาเอาไปผักหัวมัน
ฮอดกำหนดออกมาก็คือ
เออ
มาอยู่นำกัน
เออเขาก็มาหาเมียเขาแล้ว
อ๋อ
อืมเจ้าผัดอยู่ง่วงไปซื่อๆบอกเลยอย่าเอาอย่าเอาบอก อย่าแม่เสียวห้ามก็บ่พังเลยน้ำอ้อย
ห้ามบ่พังเนาะ
เอออีต้นมันอีต้นมันหยัง อีต้นมันหยัง
อีตุนน่ะอยู่คนเดียวแล้ววะเนาะ
มัน เลาะแนวบ่ดีเนาะ
อ๋อ
แล้วเลาะแล้วแหละมันมีหมู่แล้วก็เอาไปแล้ว
เอ้ยเนาะ
เป็นเดือนนี่นะเฮ็ด มันบ่แม่นแนว มานี่เขาก็บอกต้มนี่นี่นะที่มาหาเห็ดนั่นน่ะนั่นยาเนาะ
อืม
โอ้ข่อยเห็นกับตาได้มาในเรือนเขา เขาบอกเขาได้ถือหาย
แต่ว่าคัน คะ
แต่มันบ่ทันได้รู้มันคาย
แม่นบ่
หาย
โอ้
ว่าออกค่อยได้ เอออีอะไรมันจมไปทางวะ ไอ้สั่นแหละเขาว่าคันเว้าดีบอกดีแล้วเว้าอี บ่ได้รู้จักเขาผู้ใหญ่เด็กน้อย
โอ
ว่าสิแหละ
้
ว่าว่าอืออีอันนี้จมไปสั่งว่ะ ว่าสิแหละโอ้ย
บ่ยาเด้
เออ
<laughs>
โอ้ยเชิญเด้อประเทศนี้เรื่องนี้เรื่องเถอะก็บ่นี้
โอ้ย
เห็นเพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็ให้บอกเพิ่น ชูซี่
อืม
โตแม่มานความสร้างให้เฮ็ดหยังยังบ่ดี
อื
ว่า
ม
จะอยู่น้ำพ่อเก่าไว้คนไปสิมาเจ้าสนใจเรื่องของข่อย ว่า
ไปอยู่นำผัวเก่าเลยติเอา
อืม หัวเพิ่นเข้าคุก
โอ้ย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เฮ็ดเอง
แต่ว่า
มาหาถิ่มใส่หมง เป็นบ้าแล้วว่าเป็นน้ำพอนั้นพอดีมันบ่แม่นตัวเองเฮ็ดตัวเอง
อืม
แม่นแล้ววะ
ตัวนี้เฮ็ดตัวเองนี่เนาะ
เออตัวเองเฮ็ดตัวเอง
บ่เพิ่นแม่ย่าก็บอกอยู่เนาะ
นี่มันละเฮ็ดไปเลยบอกมันก็บ่ฟัง
บอกอยู่เนาะบอกหาบ่ฟัง
บอกมันก็พอมัน
อืม
บอกมันก็หายมันก็เว้า เจ้ากลุ่มเขายังแหน่ เขาไม่ยังกลุ่มมัน เขากลุ่มแต่เขาก็บอกผิด
อืม ยืนบ่ยืนอยู่ของกินนี่
กินมันกิน
โอ
คอ้ยนี่เอาให้ ของกินของอยาก
ของอยู่ของกินเนาะ
อืมให้
ให้อยู่เนาะ
ให้
อ๋อ
เห็นบอกเถิดก็ให้เขาบ่เห็นล่ะเขาเฮาบ่ให้
ลูกติย้อนว่าให้ลูกนำแน่เนาะ
โอ้
เออ
มีแต่เฉพาะมันนั่งก็เปิกเขาก็ไม่สนใจ
เออ
เขาบอกเถิดอยู่แล้วเขาเอาให้เขาบอกเถิดบ่อยู่ บ่ได้ถึกสเปก
บ่ถูกสเปกเนาะอืม
บ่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  บ่ถึกสเปกกัน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาโอ้ยว่ายันเราอยู่นำกันเราอยู่นำกันบ่ว่ากับอันน่ะปู่กับย่า
อืม อืม บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่พ้อ
มันบ่เห็นเนาะ
อืม
บ่นั่น
บ่พ้อ
อืมบ่พ้อก็เลยมาเบิ่งก่อนเฮาก็
อืม
ว่าหยังดอกก็คิดว่า อันน่ะอยากมาเบิ่งว่าเรามาแต่เมื่อวานนี่นะ
อืม อืมมาก็บ่ฮอดเนาะ
เรา บ่ฮอดยังบ่ฮอด
ยันยังเลาะอยู่พุ่นแหละมันบ่แม่นมันใกล้ใดเนาะ
เพิ่นไปไสเนาะ ตกรถบ่หรือว่าจังไดเนาะ
อืม จังว่า
อยู่เออย่างมาบ่บัดนี้วะ
<laughs> อืมยันย่างว่าคือบักเทิดบ่
โอ้ขนาด แม่ขนาดไอ้เธอเรายัง
อืม
ยังย่างเนาะขนาดเฮากายทางมาเฮาบ่ได้เห็นได
เทิดบริญาต ย่างได้บักเทิด
อืม
ย่างตามทางมันกับ ฮอดมันมันกับลัดป่าลัดดงเข้าไปหน้านั่นแหละ
เจ้าแม่นรู้จักเนาะ
มันเคยเห็นนะเออ
โอ้เห็นมาหาปู่หาย่าแล้วคือเว้าเนี่ยแล้วบ่ถือกันเคยผิดอ่าเถียงกันบัดบ่บ่อย่าซะว่าซั่นนะ
อืม บ่ บ่ได้ บอกบักเทิดแล้ว เด็ดขาดได้เถิดเอ้ย้
โอ
ไปแม่ไปแม่ก็บอกไปพิษกันแห้งให้กันแห้งกันแนมหนาบติดใดว่ะ
โอ้แม่นนั่นแหละ
เออแนมหนาบติดจักดิว่ะเถิด
เพราะมันมันมีเรื่องเด้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้แหละบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่
อ๋อ อืม เขาไม่ได้นักในนาดอก
บ่คักเนาะ
ก็ถามเงินที่ซื้อนี่แล้วเพิ่นหักพึกเงินทิมชนะเอาไปแล้วช่วยอยากไปใช้ไปบักเถิดเอาช่วยอยากเอาแล้วก็เอาเงินนี่
ถิ่มเงิน ถิ่มเงินใส่หน้าย่าบ่
เออ
เออ
มีแต่ใบแสนดอกเงินน่ะพึกใช่นะเนาะอย่าเห็นนั่นเขาว่า
โอ
ไอ้บ้านไอ้เมืองเขาได้จะมาพิดกันเงินเงินอันนี้เลย
้ โอ
ว่าเขาเลย้ว่าสิ
ที่ให้เจ้าของก็ว่าเก็บไว้เด้อสุเด้อเนาะ
เออเขาก็บอกเขาเก็บ
โอ้
ขันยันคอยนี่เอาช้างเขาว่าจะไปเอาเห็ดยังวะ
โอ้
อ้ายแล้วเพิ่นตื่นมามึงบ่ได้มาสอมาชนกูมึงเห็นกูมีเงินมึงเที่ยวขึ้นมาว่ะ ว่าใส่ เที่ยวเที่ยวมาเบิ่งซื่อๆแล้วมาซื่อๆแล้วว่ะ ก็บอกซื่อๆแล้วว่ะเขาบอกว่า
โอ้
คนนั้นก็ว่าบอกแน่บอกเถิดนะต้มแล้วว่าน้ำเมียมันกินก็บอกอยู่เอาขึ้นไปบอกก็เว้า
ผู้เป็นย่านี่คือเป็นห่วงในเรื่องน้ำในเนาะ
เออ คันบ่เบิ่งเขาก็บ่ได้เบิ่งนี่แหละเขาบ่เบิ่งนะเขาเชยอยู่เรือนเขาสิ
โอ้
เขาบ่ได้เบิ่งเขาเบิ่งแต่กลางคืนแล้วเขาก็ย่าบอกว่าได้บ่พัง
อื
ย่า
ม
เขาว่ามาสู่สู่ยากแห้ง เห็ดใส่นี่นี่นี่ยางว่าเชยไปกินน้ำบาลิกไหมลูกอย่าไปไพ่ฮะ
อืม
ไพ่ให้ มานั่งเชยอยู่เรือนคนนั้นก็ว่าบ่เบิ่งคนนี้ก็ว่าบ่เบิ่งบ่เบิ่งก็ยาเขาก็เชยอยู่ไพ่บ่ได้ฮู้จักน้ำข่อย
โอ้คือสำหรับทางอันน่ะผู้เป็นแม่นี่คือสุดๆแล้วเนาะแม่นบ่
อืม เอากู ข่อยชุดเลย
สุดๆแล้วเนาะอ๋อ
ข่อยเบิ่งยาแล้วเขาก็ยา แล้วคนนั้นมาคนนี้มาเขาก็บ่ได้สนใจเขานั่งเฉยนอนเฉย
สมมุติสมมุติว่าเพิ่นมากราบเด้มากราบตีนมา
บ่นะกราบก็บ่ให้เอานะบ่เอาบ่
ฮะบ่เอาบ่
กราบก็บ่
โอ้
มันบอกกราบคอยดอกมันบอกกราบดอกมันบอกบักเทิด
บ่กล้าบ่
มีทางแล้วบักเทิดกูสิไปนบแม่มึงสิไปกราบแม่มึงบ่มีแหละวะ
เว้าที่อีกแม่นบ่
เออเออ
โอ้มันโอ้
นี่จูนี่บอก
คันคันอยากอยู่นำอันน่ะลูกเพิ่นคันอยากอยู่นำบ้านเพิ่นต้องต้องเฮ็ดแนวนั้นเด้
อืม
เนาะคันเฮาต้องยอม
บอก เพิ่นบ่ดีเพิ่นบ่ยอม
เอ อเฮาต้องยอมเด้
กูบริยานกูบริยานมัดเท่านั้น
บ่ได้เพราะว่าเฮา เว้าเว้าขออนุญาตนำคนผู้เดียวแก้มหมู่
บ่เอา อืม
เฮาต้อง
มันบ่ได้เว้าได้ว่าผู้เดียวแกมหมูมันก็แห้งกว่าอีกบอกมันบ่ได้ว่าบ่ได้
อืม อ๋อ
อีอันนี้นะ อยู่พุ่นคือกันอยู่บ้านนาเทิง
อื
บอกบ่ได้เขาไล่มานี่
ม
บักเทิดพามานี่บ่จักทางเมื่อ
อืม
มันว่าบ่มีพ่อมีแม่พ่อแม่มันมีมันเว้า
อ๋อ
มันหักบ่เมื่อเมื่อยัง
แม่นแม่นบ่เอ่อเฮาก็เว้าในในแบบแบบนี้ดอกถ้าหากว่าเรามาอ่านมมากราบก็คือทางแม่บ่ก็คือเก่าเนาะ
อืม อืม
อ่าบ่
บ่เอา
บ่รับเนาะ
บ่หับได้
อืมเพราะว่า
เขาบ่หับ
หลายอย่างแล้วเนาะแม่นบ่หลายอย่างแล้วที่ว่า
โอ้ยมันสะสมเขาหลายเลย
<laughs>
มันหลายอย่างแหละมันเห็ดใส่นั่น
โอ้ หลายอย่างเฮ็ดใส่ก็เลยเก็บ
โอ้ย เออ
เก็บกดเนาะ
อาโกเออ ข่อยแห้งแล้วแล้วบ่เอาแหละแต่ลูกเขาแต่แท้ก็ยังว่าบ่ได้ฮะ
ช่วงใหม่ๆเด้แม่ ช่วงใหม่ๆเลยนี่เอาเป็นจังไดบ่อ่อน
ไม่ก็คือกัน
ฮะ
ไม่ก็คือกันมันบ่ได้สนใจกับใครมันนั่น
เว้าไป
โอ้ยมันบ่ได้เจียมเจ้ามันว่าแดกว่าสั่งใส่โลด
โอ้อย่าว่ายังใหม่ๆเอ้อปู่ย่าเอ้ยมาฮะ
เบิ่ง โอ้ยบ่มีบ่มีมันบ่ได้ว่าแน่นะบ่เคย
โอ้
บ่ แม่แต่มันชอบบักเถิด อย่าบักเถิดมาทางเรือน มาแม่ทอดมาแม่มาแม่
คือคือถ้าหากว่าไอ้เทิดมาพี่ก็ห้ามบ่นี่
ห้ามมันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำได้
แม่นบ่
อือ จะสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำในยาโลด
โอ้
ไม่ต้องไปบักเถิดกูบอกเลยยา
แต่ โอ้แต่ว่าในเรื่องความฮักผัวนี่ฮักเนาะแม่นบ่
อืม ถ้าอยากอยู่แต่เขากินแต่เขา
โอ้
เขาบ่แม่นสิอยากแก้มผู้นั้นผู้นี้
แต่ว่ามันมันยากได้คำเป็นนั่นน่ะ
อืม
มันยากคำเป็นนั่น
มันบ่แม่นสิอยากวิอยากแบ่งให้ไผกิน
เออแม่น
มันยังคือกันเขาบ่ได้อยากแบ่งอยากให้ไผกินได้
โอ
พวกนี้
้ ยากได้คันว่าเฮาเฮาเฮาบ่
เขาบ่ได้
แบบว่าอยู่นำศูนย์รวมเนาะ
โอ้ยเฮาผัดหลายคน
เฮาต้อง แม่นแม่นเฮาต้องเอาใจเพิ่นมาใส่ใจโตเด้
เออเห็ดน้ำกันซอยกันมันบ่เห็ดได้
แม่นแม่น
น้ำไห้น้ำหน้ากะยาอีหยังกะยาเรื่องของเจ้า
โอ้ยเนาะ
อย่า มึงอย่าไปเห็ดเด้อบักเถิดแล้วก็แล้วไป
เบิดเท่านั้นเนาะคือง่ายแล้วก็บ่ได้ว่าเนาะ
อืมเบิ่งก็นั่นเลยนี่หัวละมุนนี่ ดำน้ำเขานี่ไทยน้องพังเนี่ยเขาเอาเขาไปกินนั่นดิ มันยังไหว
แม่นบ่
เออ อย่าเด้อบักเถิดอย่าเด้อมันว่าบ่ต้องดำมันว่าอย่าเห็ด แล้วก็ไปดำเลย
เราเราก็ดำอยู่บ่บ่ขออนุญาตนำแม่สมมุติว่าคือว่าผู้เพิ่นเฮ็ดนานำน่ะ
อืมอย่าเห็ดลูก
คือว่าได้ยินข่าวตอนนั้นว่าไปเฮ็ดนานำกันว่าซั่น
หน้านุ่งเงินนั่น
แม่นๆบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดจักกกจักนั่น
อ้ายเทิดบ่เฮ็ด
บักเทิดนั่นก็ไปดำคาบหนึ่งก็บ่ให้ดำบ่ให้เฮ็ด
อ๋อ
ไปเลยหนูไปลูกไปโอ้ยจะได้หมดแล้วสิตีมัน
โอ้เพื่อแม่ตู้เนาะอ่า
อืมเอาหลานนี่แท้ได้
หลานเนาะ
อือวานอุ้มไปนำ
ย่างน้ำดานไงพอแห้งแล้วเนาะ
โอ้ยมันไปนำวานนี่
โอ
ไปส้ว่าง มันบ่ได้ดอกอาศัยว่าเขาเสียเวียกเฮ็ดงานให้กินน่ะบ่มีดอก อันแต่ว่าอันมานั่งกินน้ำเฮาหันมากิน
<laughs>
เขาจักแต่กินเฮาเวียกน่ะบ่เฮ็ดซอย
โอ้
ไปดอกไปตามใจเขาหัน เขาบ่แม่นใส่ไผบังคับเขา
แต่ โอ้ยเนาะ
เขาบ่ให้บอกให้เว้าเขาได้
อืมอืม
เมียคือกันผัวคือกัน บอกเถิดนี่คือกันบอกก็ทำสิบอก
เออ โดยโดย
เถิดก็ได้
เอาแต่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บ่ได้ฟัง
อ่าคือปัจจุบัน
เอาแต่ใจมันเอง
แม่น
อีอันนี้คือกัน ว่ามาอยู่น้ำเฮาน้ำนั่นน้ำโมสิน้อยหน้านั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีดอกว่าเฮ็ดแล้วง่ายๆกินบ่มี
บ่มี
มีแต่เฮานี่เฮ็ดแล้วแล้วมันมักกิน
อื
บ่แม่นดอกว่าเฮาอันมันเฮ็ดให้เฮากินนั่น
ม อ่าฝนตกระบาดนี่เนาะ
อืม เออ
เฮ้ย
เสีย
เห็นไรใช่ไหมเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเอาเงินให้อีหล่าเอาไปซื้อ
เอาไปละ
ขนมกินบ่อืมมามา
เอาบ่เงินซื้อขนม
ไม่ซื้อกินขนม
<laughs> บ่มีแล้วว่าสิเฮ็ดให้เฮาอยู่เฮากินน่ะมีแต่เฮาแล้วเฮ็ดให้เขากิน
โอ้ย มีแต่เฮานี่ติ
เออ
อืม
ดีบ่ดีเห็นมันเฮ็ดอันเห็นบ่ เขาจนให้ข่อยแล้วฮุบขาวฮุบแท้มาจูบ
เออ
บอกก็บ่ฟัง ไอ้ฮุบไปก็บ่ฮุบบ่
บอกก็บ่ฟังเนาะ อืม
มันว่ามึงอยากฮุบก็ฮุบมันว่ามึงมึงอยากจูดก็จูดมันบอกอันนั้นได้
อืม
มันบอก
เนาะอืม
ไอ้สุดแล้วเจ้า
สุดไปเด้อติ
มันบอกนั่น
อ้าวตู้ไว้ให้นั่นเด้อ
เออ เอา ขอบใจหลายๆพระเจ้าอวยพรซื้อให้ร้านกินนั่นเนาะ
อ่าไว้ให้อ่า ซื้อให้หลานกิน
เออเขาซื้อนมนั่นแหละ เขาซื้อยาแล้วไข่กันเลย
เออ
ซื้อยากัน
อ่าฝนก็ตกแล้วบัดนี้เนาะ
มันกระทบแล้ว
อืม นั่งอยู่ก่อนแล้วบัดนี้
เป็นนั่นแหละบอกเถอะแต่ถ้าบอกก็บอกพัง
บอกก็บ่ฟัง
เมียคือกัน โอ้ยแต่ว่าเขา
ถ้าเขาเจ้าฮักแพงกันดีก็ใครแน่เนาะพากันเฮ็ดพากันสร้างเนาะ
เออ บ่บ่เฮ็ดบ่สร้างบ่หยังน้ำหมู่
อ๋อ
หมู่น้ำไห้น้ำนาก็บ่สนใจนะ
โอ
นี่ก็หากินแต่ปากอย่างเดียว
้
อยู่พุ่นไปเฮ็ดกับน้องปลาเขา
โอ
เขาไล่นี้
้
ปลาเขาปล่อยเจ้าไปหาหลักเอาไปป่าหรือบ่า ชาวบ้านเขาแล้วบอก
โอ้บ่แล้วอันนี้คืออันนี้คือในอันน่ะช่วงที่ว่าเรามาอาศัยอยู่พี่เนาะ
บ้านนาทึง เออ เออ เออ
โอ
ไป้อยู่พุ่นน่ะเขาไล่นี้ ไล่นี้แล้วก็ไปอยู่ในนี่ในป่าในห้วยแล้วมันมันเขาว่าว่าเผาถ่านนี่เลย
พอท่านนี้มันเป็นแบบใดก็เป็นเป็นหน้าไผก็
นักลุงเงิน
นาลุงเงินเราให้อยู่แม่นบ่
เออ เราก็ไปให้อยู่แหละ
เราก็บ่ได้ให้อยู่คือกัน
บอกมันก็บอกพัง เอาให้บักเถิดนั่นเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินใส่ปากมัน
โอ้เพราะเฮ็ดนี่คือเฮ็ดทานเนาะ
คือเขาคือน้ำกิน เออ เฮ็ดทาน
อ๋อ
เผาทานนั่นแหละ
อื
ให้เราให้เฮ็ดไม่เราก็เล็กในหน้าเราแล้ว
ม อันนั้นก็เราก็ให้เฮ็ดเนาะ
เออแล้วก็ให้เฮ็ด ในเงินสี่ห้าแสนก็บริยูนได้แล่เล่าดอก
โอ
ว่าสิให้เล่าหำบ่มี
้ ก็เพียงแต่ว่าอยู่เอาตัวเองกุ้มน่ะพอ
เออ เออได้เจ็ดแปดแสนกับนาทีมันก็ให้ซะ
เออ
หาพื้นเขาสอง แสนหรือสามแสนเนี่ยบ่ได้ให้
คันว่าเอื้อยเรามานี่ให้เราเราสิให้อยู่บ่เนาะ
จักจังหวะ
อืมแล้วก็บ่ได้ถือกันปานใดบ่
เราบ่ให้อยู่
กับกับอันนั้นหยังก็ผู้
เขานั้นเราบ่ได้ให้อยู่ได้
เราก็บ่ให้อยู่บ่
อันผ้าแพร่ยังเขาพาดไว้นี่ มันเอาไปมั่วให้เป็นของมันหมด
โอ้
มันบ่ได้นี่ได้เมียบักเธอ บ่ได้จักของคนของโต
โอ
เขาพาเอาแพงเขาไป
้
เขาให้เลย
โอ้
ลูกเราพาดไว้มันเอาไป
โอ้
ผ้าห่มมันเต็มแล้วอึดเด็ดเดียวนาเขาแทงนา
เอาของเขาเจ้าแม่นบ่
มาเอาไป
โอ้
เอาไปตุ้มแล้วเขาก็ป้าให้มาเอาตัวใหม่มาพอเอาไปอีกเขาก็ให้เลย
อืม โอ้ยบัดนี้ฝนตกแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
อยู่แล้ว
เอ้ยเนาะเอาเอาเอาซะเนาะเฮ็ดได้ซะ
ตก อ๋อ
เพิ่นบ่ เพิ่นยังบ่มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออยังบ่เห็น
อ่าฟังเบิ่งว่ามาฮอดแล้วมันสิเกิดเรื่องหยังขึ้นเนี่ยบ่จักเด้อตัวนี้
เออจัก
<laughs>
อันมาฮอดก็จักที่แบบใด
จักสิแบบใดเด้อตัวนี้บ่จักนำทางอนาครอบครัวของทางสามีเพราะว่าทางทางทางนั้นปล่อยมาเด้
เออ อืม อืม
แล้วก็เฮ็ดได้ซะในเมื่อลูกเต้าทางนั้น อ่ากราบเท้ากราบตีนน่ะขึ้นกระบาบแล้วว่าเราก็ได้เฮ็ดจั่งใดซั่น ก็สิมาทางนี้บัดนี้
ปล่อยมาไปมาหาทำลายโมแถวนี่แล้วมัน
อ่า
บางก็บางยาในเฮือนเวียดนั่น แต่ว่าถอกน้ำมันเขาบดทองลิตรคุณ
โอ้
ถ้าเอากับไผ่อีกมาจูดหัวน้ำมัน
สิจูดฮ้านเวียดบ่
โอ้พวกจังให้
ซั่น ซั่นเป็นโทษบ่แม่นง่ายเนาะ
เออ ดีแล้วว่าอันเขาเอาทันนะ ก็เทิดแล้วมาเขามาทันเขาจะนำหา
โอ้
มาเอา นั่น
บัดนี้ก็สิบ่อยากให้มานี่ย้านย้านเป็นโทษเป็นหนี้นำแน่เนาะ
โอ้อย่าไปโทษเป็นหนี้แล้วแห่งบ่มีสังก็ได้
ในเมื่อแม่นอยู่ว่าคือคือผู้เป็นแม่บ่รับแต่ว่าถ้าหากมันเกิดเรื่องขึ้นนี่คือ
อืม โอ้ย
แม่น
ได้
เออ
จะเอาหยังไปโทษเป็นหนี้หักทองบ่ได้
แม่น แน่จังว่า
สิ้นบ่ได้ยับกระดูกแขนคอเป็นบ่
บ่ บ่ได้เด้เนาะ
โอ้บ่เอาแล้ว
โอ้
สิ้นบ่ได้ยำกระดูกมาแขนคอ
<laughs> โอ้
ทำไมเฮ็ดจะอยู่ให้กินว่าแม่น
เบิ่งไปสะพังไปแม่เอ้ย
เออฟังไปมากเขาเอาเมื่อ
เออพังไปเนาะ มาก็ให้เอาเมื่อบ่
เออให้เอาเมื่อแล้ว ไม่ให้อยู่แล้ว
ไผสิเมื่อส่งเนาะบัดนี้พี่น้องเรามีแม่นบ่
อยู่บ้านนาเทิงนั่นแล้ว
โอ
เอาเมื่อพุ่นแล้ว
้ บ้านนาเทิงนี่บ้านหยังบ้านนาเทิง
นาเทิงนี่นะภาคนี้น้ำอ้อยนั่นไปจักเถื่อเลย
มันเป็นบ้านบ่
เป็นบ้าน บ้านนาเทิง อันนี้ก็ทางไปหัวสร้างนี่ขึ้นไปหัน มันก็มีทางแยกเขานาเทิงโลก
เขาบ่เคยไปเด้
มันเขาจะเถื่อ
บ่เคย
บ้านนาเทิง
บ้านนาเทิงเข้าไปบ่
นาเทิงที่น้ำอ้อย
วังวังปราสาทนี่บ่ทางใหญ่นี่บ่
สว่าง ไปทางสว่าง
โอ้
ถ้าสว่างเขาหู้อยู่เรา
เอาบ้านเขารถใหญ่บ่ไปไปบ่ได้บ่ซั่น
บอก
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น
เขาฝนตก
ฝนตกฝนตกเนาะ
ตกแปลก
อืม
ฝนตกขนาด
แห้งเด้นี่เนาะ
เออ
เออแห้งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แห้งแล้ว
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง คือว่าโอ้ฝนตกไปนี่หึงได้แบบนี้
เออเหิงแล้ว
หึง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 ฝนตกไปนี่ ว้ายฝนพาแล้ว
โอ้ยยับไปคนเอกมันพระแหละ
ไปแม่ไปแม่หาบอลไว้หาบอลนั่นนะบาทนี่
อืม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ ย อืม
บอกแล้วบอกว่าพังโอ้ยบอกว่ายิ่ง
บอกบ่พังเนอะอุกใจเนาะ
โอ้ย บอกบอกหับได้บอกบอกหับเขายาก
บ่ฮับบ่
โอ้เขายากอืม
ย่าน ย่าน
ยาก
ย่านหยัง
ย่านมันพันหัว
ย่าน <laughs> ก็เลยบ่อยากฮับ
มันไอหัว เออ
โอ
บ่บ่บ่
้ยเนาะ
อามามันด่าหัวเจ้าหลินนั่นสิทำเที่ยว
เออ
มันด่าบ่แม่นง่ายเด้อ
เออ
แต่ท่านมันบอกได้เว้าได้แล้ว ท่านนั่นมันเว้าได้บอกได้เลย
เฮ้ยเนาะ
อืม บอกบ่ได้
ฮะ เช้าได้บาทนี่ก็ได้มันเช้าได้สิได้เมื่อป้าได้ไหมเอ้ย
เออ
คุณนะ อ่ามื้อหน้ามื้อไหนหรือว่าพังเบิ่ง
อืมเมื่อไหร่จะทันเห็น
เป็นแนวใด ก็สิมาติดตามเบิ่งนี่นี่แหล้วมันมัน
มาถามมึงเนาะ
แม่นแม่นถามเบิ่ง
คันอยู่หรือบ่อยู่
แม่นบ่บ่สร้างเรื่องที่เรื่องที่ มันสมมุติว่ามาไอ้ดีเด้อ
อืม
หลายคนปรึกษากันหั้นนะ
เออ
เอ่อ
ลูกสาวเขาก็ไปอยู่ดอกเมื่อมันน่าทึ่งแล้ว
เอ่อ ให้ไปอยู่นะเทิง
เมื่อนั้นบ่แม่นแม่ไปแก่เอาหน้าทึ่งเพิ่นบอก
จังว่าเฮาก็บ่จัก
บ่ได้ถามบักเถอะเขาก็ลืมเลย
แม่นแม่นแม่น ถามมึงเนาะ
เมื่อเขาแก่ไปไว้ในนา
อืมเฮาย้านว่ามาแต่เมื่อวานนี้ย้านเราฮอดแล้ว
บ้านนาทึ่ง อืม
เออ ทางไปซะเนาะฮอดบ่ฮอดก็ได้เนาะ
อืม
อืม ไปซะไปเฮาไปเด้อแม่เด้อ
เออก็ดี
โอเคเอาล่ะสบายดีเด้อ
ดีสบายอยู่ไหมล่ะสบายดีนะ
สบายดีล่ะ
แต่แล้วคดฟันยังนี่
โอ้ ย เอ่อฮดคักปันหยัง
อืม
ใช่นี่เนาะเบิ่งก่อนเด้อโอ้ฝนตกไปเดียวนึงเด้นี่
ได้เดียวยังอันนี้แหละนี่
เนาะ
เออ
อืม น้ำอ่างเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ฝนตกฝนดินโอ้ยเปียกเปื้อนเบิดแหละ
เออ
เออเบิ่งเด้อ เออมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหาทั้งท่าแม่เพิ่นนั่นแหละ ก็บ่ บ่มาเด้อพี่น้องเด้อยังยังมาบ่ฮอดบ่หรือว่าจังใด หรือว่าตกรถบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเบิ่ง ว่าสิเป็นจังใดเนาะอ่าในเรื่องของทาง อ่าเอื้อยเอื้อยใบเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทางทะเมเราก็เว้าอ่าอันหนึงคือก็เราสิบ่อยากให้มาน่ะคือ อ่ามันมันมีหลายเรื่องหลายราวแล้วว่าสำหรับทางทางนี้เนาะ บ่จิตเองได้เห็นข่าวก็เอ้าเฮ็ดจังได๋ซะ ทางเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าฮู้แล้วว่าทางนี้ก็เพิ่นก็บ่ บ่รับคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพิ่นก็บ่รับคือกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอารอเบิ่งรอชมไปนำกันว่ามันสิเป็นจังใดเนาะ สำหรับอ่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าคำว่ามาคำว่ามันสั่งความวุ่นวายนี่คือสั่งจับอีกแล้วว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย ไปซะสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ดีมีแฮง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาๆพี่น้องเอ้ย